มาค่ะรถหล่อๆขนาดนี้นะคะพลาดไม่ได้แล้วสำหรับคันนี้สีส้มสดใสสวยๆ ไปไหนก็ต้องตาแน่นอน กับเจ้า isuzu dmax เครื่องยนต์ 3,000 ตัว M นะคะ ที่สำคัญคันนี้เป็นตัว V Cross และเป็นตัว 4 Wheel Diff Lock ด้วย ใครที่ตามหาอยู่เป็นรถปี 2022 นะ คันนี้สวยๆ จะได้อะไรกันบ้าง ไปค่ะ พาไปดู ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆ แบบนี้เลย ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวมีมาให้สวยๆนะคะ กระจังหน้าก็ดุๆหล่อๆแบบนี้นะ ใครที่ชอบความหล่อดุดันของตัว D-Max ต้องจัดคันนี้แน่นอน ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ คันนี้จัดล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยขอบ 18 ยางใหม่ๆ เต็มๆ สวยๆ แบบนี้เลย โลโก้ V-Cross ที่ข้างตัวรถแบบนี้ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ บันไดข้างมีมาให้เรียบร้อยนะ ในส่วนของตัวภายในสวยหรูดูแพงขนาดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเบาะสีน้ำตาลสวยๆเลย หน้าจอมีมาให้เรียบร้อย แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องทรงเครื่องเสียงแบบแน่นๆ ตึบๆ เลย ในส่วนของตัวพวงมาลัย พวงมาลัย multifunction ค่ะ ควบคุม control ต่างๆ มี cruise control ให้เรียบร้อย ปุ่ม Engine Start เบาะปรับไฟฟ้านะ ระบบความปลอดภัยเขาจัดเต็มมาในส่วนของคันนี้แล้วเรียบร้อย นี่เลยห้องโดยสารด้านหลังนั่งสบายนะคะ เข่าไม่ชน หัวไม่ชิดไม่ใช่ หัวไม่ชนเข่าไม่ชิดนะคะ ในส่วนของตัวแอร์แยกที่คอนโซลกลางของผู้โดยสารด้านหลังมีมาให้เรียบร้อย นี่เลยค่ะโลโก้4x4 Diff Lock แบบนี้นะ และด้านหลังไฟทงไฟท้ายใสๆโลโก้ตัว M นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนี่เลยความปลอดภัยเซ็นเซอร์ 4 จุดด้านหลังมีมาให้ isuzu dmax เป็นไง สวยขนาดนี้แม็กไลเนอร์นะคะ ใสๆ สวยๆ คันนี้นะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เลขไมล์110,000 นิด ๆ เท่านั้นนะคะ ปี 2022 ราคาหน้าป้าย 800,000 กว่าไม่ขายค่ะ วันนี้ SP เซ็นราคาของเบ้งสาขา 2 จัดให้ในราคาเพียง 755,000 บาท ค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ 12,000 บาท ลูกค้าประวัติดีดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วย ใครที่หาอยู่มาจัดเลยค่ะ